อ่ะ วันนี้เราก็มารับชมอีกคลิปนะครับ สำหรับเดก้าดินด่วน ครับสวัสดีครับผม เอา วันนี้โอ้ติดกระจกเรียบร้อยแล้วครับ ติดกระจกเอากระจกเอาเอา ลูกยางเก่ามาติด กระจก ติดกระจกแผ่นใหญ่เรียบร้อยครับนี่เข้ารูปเข้าทรงเลยดีมากสวยงามเลยครับ ติด เจอช่าง จันเจ้าเอ้า
เอา มาทำอะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมารีวิวรถเขา เอาแล้วทำไมเขาไม่ใส่ปัดน้ำฝนให้อ่ะ หรือก็ให้เราใส่เองบ่ ปัดน้ำฝนอ่ะ ปัดน้ำฝนก็ให้เราใส่เองบ่
ไม่รู้ดิ
นี่ไงปัดน้ำฝนมันนี่
ใส่เองจะไปอยากอะไร
ก็นั่นแหละ แค่เอาน็อตขันให้แน่นเนาะ
รวยเนาะ
สวยเลยครับ
รวยเลยอ่ะ
ใส่ใส่ลูกยางกรึบหมดเลยอะ
อ้าวนี่ไม่เก็บให้กันเลยป่ะ
ไหน ก็มาเกตอะมิดเลยอะไอตอนแรกเราใส่ไม่ชิดขนาดนี้เนาะ ตอนนี้มาชิดเลย ชิดแล้วมันโดนสีดิ นี่ครับ เข้ารูปเข้าทรงแบบสวยงามเลย นี่กรึบหมดเลยครับ ช่างสิงห์นี่จะให้ซื้อแต่ ไอ้ยางนี้ใหม่ แปลว่าช่างเขามาถึงเขาบอกว่าใช้ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ่าตามมาก็ยกใส่เลย ใส่ก็กรึบหมดเลยครับ
นี่เอเย็นแล้วป่ะ
เอ็นเย็นแล้ว แต่ไม่ เอเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ซื้ออันนี้มาใส่ใหม่ตัวนี้
ช่าง
ไอไอแพงนี่ใหม่ป่ะ
ช่างจันเจ้าเขาไม่เขาไม่เอาตัวนั้นเขาบอกว่ามันดัดแปลงยาก เขาเลยเอาของมันมาใส่เลย สองหมื่นนะ ทั้งค่าทั้งเดินไฟเดินระบบไฟทั้งแอร์ทั้งไอไอ อันนี้อันนี้แล้วก็ไออะไรนะเขาเรียกอะไรคอม
คอม
คอมเอสองหมื่นเนาะไอตัวนี้มันต้องใส่ตัวล็อกตัวนี้เนาะ
อืม
อายุเก็บได้ เนี่ยยิงยิงตรงยิงตรงนี้เนาะแล้วก็กึบแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
เออ อันนี้เขาเรียกว่าเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ใส่กระจกหน้าแอร์เย็นเจี๊ยบ แต่รถคันนี้ไม่ดำแต่เป็นสองเพลา เสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจกข้างซ้ายข้างขวา ใส่ให้เรียบร้อยครับ ก็ ใครที่มองหาก็มาดูได้ อยู่ที่โทรหนึ่งครับ มองหารถไปใช้งาน อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ เจ ซี เอ็ม เดก้า หรือเปล่า <laughs> ก็ผสมไปนั่นกันไปก็แต่งแต่งให้มันสวยไป แต่งสวยเลดแข็งโป๊ก จับ เนี่ย ไม่มีสะเทือน ใส่ ไม่มีสะเทือน เออ โอ้ย เบียดสีหน่อยหนึ่ง เบียดสี โอ้ นี่เช็ดข้างใน แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อไอที่เร่งที่เร่ง ที่เร่งน้ำยา เอามาไว้ตรงนี้เลยป่ะ ที่เร่งน้ำยาเอ สวยงามก็ทำเช็ดทำความสะอาดข้างในก็สวยละโอเคละ นี่ประตูกรึบเลยครับกรึบนิ่ม ส่วนเจ้าใบปัดสามใบปัดวันนี้ก็จะไปยกท่อนะ แต่ ผมไม่ได้ไปด้วยหรอก เอาไปกันสองคนครับ ไปเหลากับเท่าแก่ ก็ไปยกท่อแค่นั้นเอง มันไม่ต้องจำเป็นใช้หลายคน สวยแล้วครับ รถคันนี้ นี่ก็ อ่ะ มือจงมือจับอะไรนี่ใส่ให้ครบหมด บนหลังคา แต่ไฟมันจะถอยหลังหน่อยหนึ่งเนาะแต่ก็ถึบมาข้างหน้านี่ยังสวยเลย แต่ก็ แจ๋วเลย ไอ โอ้โหหมานครับหมานครับวันนี้ <laughs> แบงค์แดงแดงครับ แบงค์แดงแดงหมานหมานหมาน วันนี้หมาน อ่ะมีคนก็ถามว่าเขาจะปล่อยไหม
ฮะ
เขาจะปล่อยไหมราคาสี่สิบสามอะไรแบบเนี้ย
ไม่รู้แล้วถามเขาดูอ่ะ
ต้องต้องต้องโทรโทรให้ให้เขาโทรถามเองเนาะ
ผมบอกสี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่ก็บอกสี่สิบแปด นี่ก็ต้องโทรฮะ
มีเบอร์จานชายเบอร์เบอร์จานชายเบอร์อะไร
ไหน
เขาจะส่งยาแก้เบาหวานมาให้ เอฟ ซี กินไหม
ก็ ไม่ผมกินอยู่ ยาแบบไหนสมุนไพรนะ โอ้ผมไม่กล้ากินหรอกสมุนไพรผมกินยาหมอ กินยาหมออยู่ นี่ครับผม เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคันนี้ ใครที่มองหารถไปใช้งานก็มาดูได้ มาดูได้เลยครับ เอมี เอเย็นเจี๊ยบเลย อ้าวติดแล้ว นี่นี่เอาน้ำมันไปเติมนี่
ฮะ
นี่น้ำมันนี่ ฮะ นี่น้ำมันนี่นะ
ทำอะไร
น้ำมันเอาไปเติมรถนะ
เริ่มหมดแล้ว
เติมหมดแล้วบ่
เริ่มเมื่อวานไปยกเสาไปยกไม่ได้
ยกเสาไหนอ่ะ
เสาหอกระจายข่าวหมู่บ้าน
ยกไม่ได้ทำไมว่ายกไม่ได้
จากนี่ไปรถไถอ่ะ
เออ
เป็นดินอมน้ำหมด
อ๋อรถเข้าไปไม่ถึง
เอาหัวเข้าไปมันอยู่นั่นเลยไม่ได้ไปดูงานก่อนเนาะ
<laughs>
ไปยกไม่ได้เลย
แล้วทำไมไม่ลากมา
ฮะ
ทำไมไม่ลากเลย
มันต้องเข้าไปยกตั้งอยู่ข้างในนู่นน่ะ
อ๋อต้องไปตั้ง
ใช่ยกตั้งขึ้นให้เขาอ่ะ
ก็เลยไม่ได้
ไม่สำเร็จ งานหน้าฝนวันนี้เลย
<laughs> อ่ะ เก็บ วันนี้หลายรอบหน่อยเอาลงหมดเลย
จางให้เป็นกลิ้งเล็ก
<laughs> เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บอ๋อนู่นนู่นอันนั้นน่ะเอาลงหมดเลยน่ะนะ นั่นน่ะ พวกกระทะกระโทะอะไรน่ะนะ
พ่อมันทางนี่เลย
คือท่อมันยาวมันต้องใส่ถึงนี่เนี่ย
หกเมตรได้มั้ง
นั่นแหละ เอาลงเลย
แล้วนี่ ทางไปของเรา
กระทะมาจากไหนนี่ ฮะ
ฮะ
กระทะมาจากไหน
ตรงนี้เลย มันของไงเราจะเอาไปเปลี่ยน
ไป
ครับ
ไปด้วยกันไป
เอ๊ะไปทำไมหลายคนแท้
นี่มันจะได้สนุกพอ
ไม่สนุกหรอกเดี๋ยว ผม
อันนี้เปลี่ยนมานั่ง
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
ฮะคุณนี่ไปไหนเนี่ย